สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผมมิกจาก Scgoodhome นะครับสำหรับวันนี้เรามีบ้านปล่อยขายนะครับ โซนสันกำแพงมาแนะนำให้กับทุกคนเนาะเป็น ศูนย์ ห้า บี เอช ศูนย์ สอง ศูนย์ นะสำหรับหลังนี้ขายอยู่ที่ เจ็ดจุดสามเก้า ล้านบาทเท่านั้นเนาะเดี๋ยวเราพามาดูแบบข้างในข้างนอกของตัวบ้านกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นด้านนอกเนาะก็สามารถจอดรถยนต์ได้ สองถึงสี่ คันเลยเนาะถ้าจอดดีๆก็ได้ สี่ คันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าเนาะแบบดูไปด้วยกันเนาะผมก็จะบรรยายไปนะครับ ก็สำหรับบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านแบบ full finish เนาะมีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบพร้อมอยู่เลยเนาะก็ผู้ซื้อไม่จำเป็นต้องจ่ายเลยสักบาทนะครับ ก็ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเนาะก็คือของทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ ก็ราคาที่ขายอยู่ที่ เจ็ดจุดสามเก้า ล้านบาท ราคานี้จบไม่ต้องจ่ายอะไรทั้งนั้น ค่าโอนค่าใช้จ่ายในการซื้อขายทางโครงการดูแลให้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเนาะถ้าเราเปิดประตูเข้ามาก็จะเป็นประตูอีกทีอ่ะไม่ใช่ ประตูเข้ามาก็ตัวนี้จะเป็นด้านในเนาะขออนุญาตแจ้งก่อนว่าไฟภายในบ้านไม่ได้กระพริบนะครับ ก็เป็นที่ตัวกล้องของเราเองอ่าคุณภาพอาจจะยังไม่ดีไม่ได้ดีมากนักเนาะก็อาจจะทำให้มีแสงกระพริบ ต้องขออภัยที่ทำให้เสียบรรยากาศในการรับชมนะครับ แล้วก็อ่ะมาเริ่มกันที่ห้องต่างๆกันก่อน ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำเนาะนี่เนาะก็คุมทุกอย่างไว้กันฝุ่นกันอะไรเรียบร้อยเนาะทุกอย่างอยู่ในสภาพดีเยี่ยมสุขภัณฑ์ต่างๆ ก็เลือกใช้สุขภัณฑ์ที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะหาให้ได้นะครับ แล้วก็ห้องถัดไปตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องครัวอ่าหรือ kitchen นะครับก็จะเป็น built-in เนาะก็จะมีตู้มี hood มีเตาแก๊สมีอะไรให้ครบเลยนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็ภายในห้องก็จะมีห้องถัดไปแยกกั้นห้องแยกเนาะก็จะเป็นห้องสำหรับเอ่อ laundry อ่าหรือห้องแบบเขาเรียกว่าห้องอ่าซักล้างนะครับอ่าห้องซักล้างเนาะก็ไว้ให้ใช้ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นทางที่เราจะขึ้นไปชั้นสองเนาะก็ขึ้นไปได้เนาะขึ้นไปได้ไม่มีใครห้ามนะครับอ่ามาเริ่มที่ห้องตรงนี้ก่อน ตรงนี้จริงๆห้องตรงนี้เป็นห้องอเนกประสงค์อ่าเป็นห้องอเนกประสงค์แต่ว่าทางโครงการก็จัดเป็นธีมเหมือนแบบ feel แบบห้องทำงานอ่าเป็น working space เนาะเป็นเอ่อ working room เอาไว้แบบอ่าไว้ทำงานได้เนาะแล้วก็ใต้บันไดเราก็ทำเป็นออกแบบมาเป็นเอ่อเป็น stock room อ่าไว้เป็นห้องเก็บของอะไรอย่างนี้เนาะตู้ไฟก็จะอยู่ในห้องเก็บของเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น living room เนาะหรือห้องโถง living room ก็ห้องรับแขกเนาะแล้วก็อย่างที่เห็นนะไฟเนี่ยไม่ได้กระพริบเลย แต่ว่าด้วยความที่แสงมันเยอะมากนะครับ แล้วกล้องตัวนี้มันรูรับแสงไม่ค่อยดี ก็ขออภัยจริงๆเนาะที่ทำให้แบบรู้สึกเหมือนผับอ่ะผมขออีกรอบแล้วกันนะผมขออนุญาตปิดไฟแล้วกันเนาะก็คือแบบจริงๆอยากโชว์ให้เห็นนะครับว่าไฟอ่ะสวยมาก แต่ว่ามันไม่ได้จริง ๆนะครับ มันได้แค่นี้เนาะก็ประมาณนี้ละกันนะครับ นี่ก็เห็นไหมครับมันจะมี chandelier เนาะหรือโคมไฟด้านบนเนาะแล้วก็ตกแต่งเป็นเอ่อ โต๊ะสำหรับรับประทานอาหารเนาะแล้วก็ติดแอร์ด้วยนะครับ ข้างบนก็จะเป็นแบบเดินไฟแบบ ตรงซ่อนไฟไว้เนาะก็จะเป็นแบบไฟสีสีเหลืองทองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนสำหรับโซฟานั่งดูทีวีนั่งรับแขกได้นะครับเวลาแขกมาก็นั่งพักตรงนี้เนาะทีวีก็มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเค เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับด้านล่าง เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูข้างบนกันต่อนะครับ โอเคไปไปกันต่อ โอเคขึ้นมาข้างบนเรียบร้อยนะครับ ขึ้นมาหรือยังโอเคขึ้นมาละ โอเคเราเริ่มกันที่ห้องนอนกันเลยนะครับ ห้องนอนก็จะมีทั้งหมดสามห้องนอนเนาะตรงนี้เป็นห้องนอนห้องแรก ก็ตรงนี้เราจัดเป็นห้องนอนสำหรับ คุณลูกละกันเนาะเป็นสำหรับเด็กน้อยเด็กน้อยนะครับ ก็พักผ่อนห้องนี้ได้เลยนะครับ อ๋อ อย่างที่เห็นเนาะเฟอร์นิเจอร์ full finish เนาะมีแอร์ตู้เสื้อผ้าเตียงอะไรครบเลยลืมแจ้งไปเนาะโครงการอยู่ที่โครงการพิมพิชดาต้นเปาสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำเนาะนี่ข้างบนจะมี หลังนี้จะเป็นความจริงมันเป็นสี่นอนเนาะแต่ว่าเปลี่ยนห้องนอนข้างล่าง เป็นห้องทำงานแล้วก็เป็นห้องอเนกประสงค์อ่า ก็จะเป็นสามนอนหนึ่งห้องอเนกประสงค์ อ่ะเราพูดพูดถึงห้องก่อนละกัน ตัวนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับอย่างที่เห็นเนาะ ก็ดูดูบรรยากาศเดี๋ยวผมบรรยายก่อนสักครู่นะครับ ก็จะเป็นสามนอนสามน้ำหนึ่งห้องอเนกประสงค์หนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัว สี่ที่จอดรถนะครับ บนพื้นที่ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ด แล้วก็ตัวนี้เป็นชั้นลอยด้วยอ่านี่มีมีชั้นลอยด้วยนะครับ ก็จัดเป็นเหมือน อันนี้จัดเป็นธีมแบบ ทางพุทธหน่อยอ่าก็จะเป็นธีมแบบอ่า หิ้งพระอะไรอย่างนี้อ่าแล้วก็ตรงนี้เป็นเอ่อ rest zone เนาะก็เป็นพื้นที่สำหรับพักผ่อนเนาะ ก็ติดแอร์ให้ให้ด้วยนะครับ หรือว่าจะกั้นตรงนี้เป็นห้องอีกห้องหนึ่งก็ได้นะครับ ได้เลยเนาะแล้วแต่ แล้วก็ไปต่อเติมเพิ่มเอาก็ได้เนาะเพราะมันสามารถกั้นได้อยู่แล้วนะครับ โอเค เราไปดูไฮไลท์กันดีกว่าอ่าตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนใหญ่หรือ master room เนาะ นี่นะครับ ขออภัยจริงๆเรื่องไฟนะ ผมกังวลมากนะครับเผื่อใครแบบอันนี้เนาะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ภายในก็จะเป็น built-in ทั้งห้องเลย จริงๆทั้งหลังเลยนะครับ พวกเตียงตู้เสื้อผ้าอะไรก็ สวยงามมากๆเนาะจ่ายแค่ เจ็ดจุดสามเก้า ล้านบาทราคานี้คือจบเลยเนาะ จบเลยจบเลยนะครับ location ดีห่างจากตัวเมืองแค่ เจ็ด กิโลนะครับ หกจุดห้า แค่นั้น ถึงแม้จะบอกว่าเอ้ยเป็นสันกำแพงแต่ว่า หกจุดห้า กิโลเท่านั้นเนาะเดินทางใช้เวลาแป๊บเดียวเลยนะครับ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  ก็ easy to work เนาะโอเคประมาณนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาบ้าน ขายบ้านเช่า เนาะ ที่เชียงใหม่ แล้วสนใจผ่านเบอร์คลิปนี้แต่ว่าเอ้ยหลังนี้ยังไม่โดนหรืองบไม่พอ ติดต่อเรามาได้นะเรามีบริการหาบ้านนะครับ อยากได้บ้านแบบไหนแจ้งเรามาได้เลย ทุกงบทุกราคา เรายินดีดูแลบริการบ้านที่ดินคอนโดที่เชียงใหม่คิดถึง Scgoodhome สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าละกันสำหรับวันนี้ see you next day ครับ